เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของค่าเงินบาท ยังอยู่ในทิศทางที่ผันผวนพอสมควรทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้น พูดคุยกับคุณพูนพานิชพิบูลนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนกรุงไทย Global Markets ธนาคารกรุงไทยนะครับในช่วงทำมาหากินครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบแก้วน้ำจากธนาคารออมสินเป็นแก้วน้ำชุดโซเชียลแบงค์นะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox ได้เลยนะครับและนอกจากนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ1ท่าน1เดือนครับเราจะมอบให้ ของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้คุณฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ เฉลิมฉลองครบรอบ111ปีของการก่อตั้งธนาคารนะครับโดยจะมีกิจกรรมเป็นการมอบเงินทุนประเดิมให้กับเด็กที่เกิดวันที่1เมษายนก็คือวันนี้ โดยจะมอบให้ คนละ500บาทนะครับคนละ500บาทตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับร่วมฉลองครบรอบการก่อตั้งธนาคาร111ปีนะครับโดยมีการจัดกิจกรรม มอบเงินทุนประเดิมให้กับเด็กที่เกิดในวันที่1เมษายนนี้นะครับโดยจะมอบให้ คนละ500บาทนะครับคนละ500บาทนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า กิจกรรมของการฉลองครบรอบ111ปีในการก่อตั้งธนาคารออมสินเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมที่ธนาคารจะมอบเงินทุนประเดิมให้กับเด็กที่เกิดในวันที่1เมษายน2567คำถามคือจะมอบให้ คนละเท่าไหร่นะครับมอบให้คนละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอร่วมฉลองการครบรอบ111ปีของการก่อตั้งธนาคารด้วยการ จัดผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากดอกเบี้ย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนนะครับซึ่งจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.61 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ 1.89 ต่อปีนะครับการเปิดบัญชีสามารถเปิดขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นสนใจก็ฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่30เมษายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะเป็นทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้ครับ Exim Bank นะครับขานรับนโยบายของกระทรวงการคลังด้วยการออกมาตรการบรรเทาภาระดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการที่ ประกอบกิจการเกี่ยวเนื่องกับการส่งออกในทุกๆขนาดธุรกิจและก็ทุกๆอุตสาหกรรมนะครับรวมทั้งมาตรการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ SME เริ่มต้นหรือว่าขยายธุรกิจส่งออกได้รวมถึงดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับพร้อมที่จะตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือ SME ที่เป็น NPL จากสถานการณ์โควิด -19 โดยมีผลิตภัณฑ์เพื่อสนับสนุนการเติบโตทางธุรกิจ ของผู้ประกอบการนะครับประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ1คือสินเชื่อ Exim เริ่มต้นส่งออกซึ่งจะ คิดดอกเบี้ยอยู่ในอัตราร้อยละ 5.75 ต่อปีนะครับโดยมีวงเงิน10ล้านบาทด้วยกันแล้วก็ในปีแรกเนี่ยจะลดดอกเบี้ยลงมา 0.25 ด้วยนะครับเหมาะสำหรับผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดย่อมหรือว่าไซส์ S นะครับ กลุ่มที่2เป็นสินเชื่อ Exim เติมทุนส่งออกโดยจะให้วงเงิน20ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 4.75 เป็นอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับสำหรับเหมาะสำหรับผู้ประกอบธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็จะได้รับส่วนลด ของอัตราดอกเบี้ยในปีแรกลงอีกร้อยละ 0.25 ด้วยนะครับ ประเภทที่3ครับเป็นสินเชื่อ Exim Green Start ซึ่งจะคิดอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ 4.50 นะครับโดยจะมีวงเงิน สินเชื่อ200ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยในปีแรกจะลดดอกเบี้ยให้ ร้อยละ 0.25 นะครับแล้วก็ประเภทที่4เป็นสินเชื่อ Exim ยกระดับมาตรฐานยางพาราไทยนะครับซึ่งจะ ให้วงเงิน200ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ 4.25 แล้วก็ประเภทที่5นะครับเป็นสินเชื่อ Exim Extra Transformation ซึ่งจะ คิดอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ 5.25 นะครับและนอกจากนี้ครับยังมีมาตรการช่วยเหลือต่อเนื่องแก่กลุ่ม SME ที่เป็น NPL จากช่วงโควิด -19 ตามนโยบายรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีชำระเงินต้นและดอกเบี้ยปรับลดดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 ต่อปีเป็นระยะเวลานาน3เดือนหรือว่ากรณีการเลือกชำระเพียงเงินต้น พักชำระดอกเบี้ยได้เป็นเวลานาน3เดือนแล้วก็กรณีสามารถที่จะชำระหนี้ตามเงื่อนไขได้เป็นปกติ3งวดติดต่อกันนะครับจะพักชำระหนี้เงินต้นพร้อมกับปรับลดดอกเบี้ยลงร้อยละ 1เป็นเวลานาน1ปีนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้จัดกิจกรรมที่ชื่อว่าจอดปุ๊บรับปั๊บ เป็นการจัดกิจกรรมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ที่สมัครหรือว่าต่ออายุการใช้บริการจอดรถแบบรายเดือนที่อาคารจอดและจรของรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือว่า MRT สายสีม่วงผ่านทางแอปพลิเคชัน MRTA Parking ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ โดยผู้ใช้บริการเนี่ยจะได้รับคูปองเติมเงินหรือว่า Top Up Voucher มูลค่าการเดินทาง โดยมีมูลค่า 200 บาทเพื่อใช้ในการเดินทางในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลหรือว่า MRT สายสีน้ำเงิน แล้วก็ MRT สายสีม่วงนะครับซึ่งผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถนำคูปองเติมเงินดังกล่าวมาใช้ในการชำระเงินหรือว่าเป็นส่วนลดการซื้อหรือว่าเติมเงินบัตรโดยสารที่ห้องออกบัตรโดยสารของรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือว่าเตาปูนคลองบางไผ่ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นี้นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงทำมาหากินเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของค่าเงินบาทกับคุณพูนพานิชพิบูลนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนกรุงไทย Global Market ธนาคารกรุงไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วเอายังนะฮะอีกสักครู่หนึ่งเพราะว่าค่าเงินบาทค่อนข้างจะผันผวนยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยด้วยกันซึ่งเดี๋ยวจะได้มาถามไถ่กันว่าปัจจัยที่ว่านี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลจนถึงวันศุกร์ที่ 29 มีนาคมเงินบาทเนี่ยเปิดตลาดก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 36.35 นะครับดอลลาร์ละ 36.35 เทียบกับระดับ 36.37 เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับคือวันศุกร์ที่ 22 มีนาคมส่วนวันศุกร์ 29 เนี่ยคือศุกร์ที่ 22 มีนาคมเนี่ย36 บาท 37 สตางค์แล้วก็มาวันศุกร์ที่ 29 36 บาท 35 สตางค์วันนี้เป็นอย่างไรนะครับคุณภูนอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณภูนครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับวันนี้เป็นยังไงไหมครับค่าเงินบาทเรา
จริงๆต้องบอกว่าค่าเงินบาทเราถือว่าโชคช่วยนะครับมีตัวราคาทองคำนะถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าราคาทองคำนี่คือปรับตัวขึ้น
ครับ
all time high อีกแล้วนะครับก็เลยทำให้
เอาเหรอฮะอ๋อ
มันมีโฟลว์นะครับขายทางกำไรทองคำเนี่ยช่วยทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยเราไม่ได้อ่อนค่าต่อเนื่องไปเลยหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะอย่างที่พี่พีรพัฒน์ได้พูดก่อนหน้าว่า
ครับ
ค่าเงินบาทมีการอ่อนไปก่อนแล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่เราทะลุ
ครับครับ
36.5 บาทไปนะครับแต่ก็จะเห็นว่าเราก็เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นบ้างแล้วนะครับ
อืม ครับเป็นเพราะอะไรฮะตอนนี้
ก็ส่วนหนึ่งนะครับผมมองว่าปัจจัยแรกที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของตัวราคาทองคำนะครับราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นนะครับสองเรื่องของความกังวลแนวโน้มดอกเบี้ยเฟดเนี่ยมันคลายความกังวลลงมาบ้างเพราะว่า
อ่า ครับ อืม
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ PCE ของสหรัฐเนี่ยนะครับที่เฟดเขาใช้ดูเป็นหลักเนี่ยนะฮะมันออกมาต่ำคาดนะครับก็เลยทำให้ตลาดมองว่า
ครับ อืม
ยังมีโอกาสนะที่ปีนี้เฟดจะลดดอกเบี้ยประมาณสัก3ครั้งตามดอทพลอตล่าสุดนะครับจากเดิมที่คนก็เริ่มกังวลว่าเอ๊ะตกลงจะลดดอกเบี้ยน้อยกว่านั้นไหมจะลดดอกเบี้ยได้จริงหรือเปล่านะครับดอลลาร์ช่วงสัปดาห์ผ่านๆมาเขาก็
ฮะ ฮะ ครับ
แข็งค่าขึ้นมาเยอะตอนนี้ก็เริ่มคลายกังวลมาบ้างนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับเช้านี้เลยเนี่ยคือช่วงวันหยุดเนี่ยนะครับตัวเลขของจีนเนี่ยเขาออกก็คือดัชนี
ครับ
PMI นะครับแล้วก็ออกมาดีกว่าคาดนะครับเป็นภาพที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
อืม
ฟื้นตัวแน่นอนนะครับก็เลยทำให้
อืม
เช้านี้เราจะเห็นว่าตัวค่าเงินหยวนของจีนเนี่ยเขาก็มีโทนที่แข็งค่าขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยตัวค่าเงินบาทได้เหมือนกันนะครับ
ครับ อืมโอ้โหปัจจัยยังมันเริ่มดูเหมือนจะค่อนข้างจะนิ่งมากขึ้นเรื่อยๆด้วยฮะปัจจัยเหล่านี้
ดูเหมือนจะเริ่มนิ่งมากขึ้นนะครับผมเห็นด้วยแต่สัปดาห์นี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตามองนะครับเพราะว่า
ครับ
หนึ่งคือช่วงวันศุกร์เนี่ยที่ตัวเลขเงินเฟ้อ PCE สหรัฐเขาออกเนี่ยมันเป็นวันหยุดนะวันหยุด
อ่า
Good Friday ของยุโรปสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครทำอะไรกันมากเพราะว่าทุกคนก็กลับบ้านไปฉลองวันหยุดกัน
ครับ อืม
ทีนี้เราเริ่มเข้าสู่ช่วงที่ทุกคนกลับมาทำงานตามปกติแล้วเนี่ยผมว่า ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความผันผวนนิดนึงนะครับอีกจุดนึงเนี่ย
ครับ
สัปดาห์นี้นะครับวันศุกร์จะมีรายงานตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะครับก็คือตัวเลข non farm payroll นี่แหละนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขสำคัญที่อาจจะบอกได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันดีจริงไหมหรือมันชะลอตัวลงมากขึ้นนะครับเช่นว่าถ้าสมมุติตัว
อืม
non farm payroll เนี่ยยังเห็นการจ้างงานเกินกว่า 250,000 นะครับต่อเดือนเนี่ยนะครับมันก็เป็นภาพที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งมากตลาดแรงงานดีมากนะครับแบบนี้เนี่ยผมว่าตลาดก็ยังคงกังวลเรื่องของดอกเบี้ยเฟดได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆมันก็น่าจะโอเคซึ่งจริงๆเนี่ยเสถียรภาพค่าเงินบาทเราควรจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ฮะผมให้เป็นกรอบประกันว่า
ได้เป็นกรอบ
ตัวค่าเงินบาทเนี่ยเรามองตรงไหนที่อ่อนค่าเกินไปเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจที่เราวันนี้ต้องเรียกว่าเราก็ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับท่องเที่ยวก็
ฮะ อ่าครับครับ
กลับเข้ามาใกล้ ช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับหรือว่าการส่งออกเราก็
ครับ
ขยายตัวดีขึ้นนะครับแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ ขยายตัวได้ดีมากเหมือนในอดีตเพราะว่าแน่นอนปัญหาเชิงโครงสร้างสินค้าต่างๆเราก็อาจจะได้ไม่ได้เป็นที่นิยมของตลาดแต่ว่า
อืม
fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าเราเห็นค่าเงินบาทนะฮะอ่อนไปแถว37บาทต่อดอลลาร์เนี่ยนะครับถือว่าอ่อนเกินไปเมื่อเทียบกับ การฟื้นตัวเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
ในทางกลับกันนะครับถามว่า
แข็งค่า
ถ้าเราเห็นค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าลงมานะครับแถวสัก33เป็นต้นไปเนี่ย
โอ้โห
เราก็อาจจะพอมองได้ว่าเอ๊ะอันนั้นอาจจะแข็งเกินไปหรือเปล่า
แข็งไปเปล่า อ่า
เพราะจริงๆอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่า เราเนี่ยฟื้นตัวดีขึ้นถูกไหมฮะแต่ว่าท่องเที่ยวเราก็ยังไม่ได้กลับเข้าไปสู่ช่วงก่อนโควิด
อืม ครับ
นะครับอันนี้ในแง่ของจำนวนท่องเที่ยวก่อนในแง่ของรายได้เนี่ยน่าคิดคือช่วงรายได้เนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะหลังๆเนี่ยเราเห็นว่านักเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาบ้านเราเนี่ยอยู่ไม่นานใช้จ่ายน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต่อคนต่อหัวต่อทริปเนี่ยมันเลยทำให้ค่าใช้จ่ายมันลดลงมาเยอะพอสมควรนะครับก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่เราต้องระมัดระวังในจุดที่1นะครับจุดที่2ก็คือเรื่องของการส่งออกที่เรียนไปว่าวันนี้เราก็ส่งออกได้น้อยลงนะครับเมื่อเทียบกับอดีตเพราะฉะนั้น
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เรื่องของโฟลว์ต่างๆที่จะเข้ามาบ้านเรามันก็ น้อยลงไปเมื่อเทียบกับในอดีตเพราะฉะนั้นบาทคงจะไม่ได้แข็งค่าเยอะเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องของเงินออกบ้างนะครับวันนี้จริงๆต้องเรียกได้ว่าเป็นธีมแล้วนักลงทุนของบ้านเราเองเนี่ยเน้นไปลงทุนต่างประเทศมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะผ่านช่องทางใดก็แล้วแต่กองทุนรวมต่างประเทศหรือว่าลงทุนตรงนะครับเราจะเห็นว่ามันมีเงินไหลออกนะครับในมุมของนักทุนไทยนะครับ
อืม อืม กองทุนอืม
อีกส่วนหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าเราเห็นว่าวันนี้ทั้งนักลงทุนไทยนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยมีการเก็บเงินนะฮะสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยไว้ในรูปแบบของบัญชีเงินฝากต่างประเทศ FCD นะ Foreign Currency Deposit
อืมอืมครับครับ
เยอะมากเยอะกว่าในอดีตเยอะมากจริงๆนะตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับอันนี้มันก็สะท้อนมุมมองหนึ่งว่าในมุมของนักลงทุนเองหรือว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีความมั่นใจกับเรื่องของแนวโน้มค่าเงินบาทเท่าไหร่เลยรู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่อยากแลกกลับยังอยากเก็บเป็นดอลลาร์อยู่
อ๋อ
นะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเลยมองว่ามันทำให้บาทเนี่ยถ้าถามว่าแข็งค่าได้ไหมมันแข็งได้นะครับแต่ว่าคงไม่ได้แข็งค่าไปเยอะมากขนาดนั้นนะครับ
อืมครับมันยังไม่มีเหตุมีปัจจัยอะไรที่มันจะแข็งค่าถึงขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ครับจุดหนึ่งอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ถ้าเรามองจากภาพเศรษฐกิจเรานะครับก็
ครับ
เราฟื้นตัวนะแต่ว่ายังเป็นการฟื้นตัวที่ยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็อาจจะผูกเรื่องกับการฟื้นตัวเศรษฐกิจด้วยแหละนะครับที่พอเรามองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับ ศักยภาพการเติบโตเศรษฐกิจเราเนี่ยอาจจะลดลงจากอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในมุมของตลาดที่มองนะครับก็คือนโยบายการเงินบ้านเรานะครับดอกเบี้ยนโยบายอาจจะต้องมีการปรับลดลงมาหรือเปล่า นะตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่อาจจะกดดันเงินบาทได้เหมือนกันเพราะว่า
อืมก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ถ้าเกิดว่า เราลดดอกเบี้ยก่อนเฟดล่ะ
ครับ อ่า
ถ้าสมมติเราลดดอกเบี้ยก่อนเฟด
ไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นแล้วว่าค่าเงินบาทก็จะถูกกดดันได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่าตลาดก็รอลุ้นนะว่า
ครับ
ประชุมแบงก์ชาติวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับจะออกมาในลักษณะแบบไหน
ฮะ ครับแล้วนักวิเคราะห์เขามองยังไงฮะน่าจะทรงแล้วมาลงมาทางขาลงไหมฮะ
นะครับ ในมุมของตัว
ในมุมนักวิเคราะห์
ค่าเงินบาทก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ในมุมของค่าเงินบาทเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีปัจจัย support เท่าไหร่เพราะฉะนั้นค่าเงินบาทอาจจะแกว่งตัว sideway ไปก่อนนะครับมันมีปัจจัยกดดันอ่อนค่าได้นะถ้าสมมติตลาดยังกังวลเรื่องของดอกเบี้ยเฟดนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองว่าจะอ่อนค่าไปเยอะมากอย่างที่เรียนไปว่า
ไซด์เวย์ ครับ ไม่ถึง37ฮะ
เศรษฐกิจ เรามองว่าใช่ครับเรามองว่าเศรษฐกิจเราฟื้นตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆเรื่องของเฟดเนี่ยผมว่าในมุมของผมนะยังคิดว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเกิดขึ้น
ครับ อ่าฮะ อืม
นะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเลขเขาจริงๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ถามว่าบาทจะแข็งค่าได้ชัดเจนเลยช่วงไหนเอาแบบฟันธงเลยผมคิดว่าช่วงครึ่งหลังของปีนี้
ครับ
นะครับช่วงครึ่งหลังของปีนี้เพราะว่าเรามองว่าช่วงนั้นเนี่ยเฟดน่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการลดดอกเบี้ยของบ้านเราเนี่ยจริงๆตลาดก็ มีการรับรู้ไปพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ตลาดทุกคนก็คิดว่าแบงก์ชาติน่าจะลดดอกเบี้ยสัก2ครั้งแหละนะครับ
ฮะ ในปีนี้นะฮะ
ถ้า ในปีนี้ครับถ้ามันจะเซอร์ไพรส์เนี่ยก็อาจจะเป็นภาพที่ตลาดมองว่าลด3ครั้งไหม
ในปีนี้ อื
เพราะเศรษฐกิจอาจจะดูฟื้นตัวยากแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกเริ่มใจชื้นนิดนึงก็คือว่ารัฐบาลยังไม่ทิ้ง
ม
Digital Wallet
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงปลายปีนะครับผมว่ายังมีความหวังอยู่เหมือนกันว่า Digital Wallet อาจจะเกิดขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็เอฟเฟกถ้ามันจะมีผลกับเศรษฐกิจอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปลายปีไปเลยหรือว่าช่วงต้นปีหน้า
อืม
ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ย ฟื้นตัวได้ดีขึ้นแล้วแบงก์ชาติก็คงจะมีเหตุผลน้อยลงนะครับในการที่จะไปลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมกว่าที่ตลาดประเมินไว้ณวันนี้นะครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะค่อยๆมีทิศทางในการปรับตัว ให้มันแข็งค่าขึ้นใช่ไหมฮะทิศทางเงินบาท
ใช่ครับใช่ครับก็เรียกได้ว่า
จะเป็นอย่างนั้น
อาจจะค่อยๆทยอยแข็งค่าขึ้นแล้วก็ชัดเจนเนี่ยจะเป็นช่วง ครึ่งหลังของปีนี้ครับ
ครับแต่พี่ๆที่เข้าใจร้อนเนี่ยเขาบอกว่าแหมมันทำไมมันไม่ขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยแหละมันทำไม่ได้ใช่ไหมอันนี้หลักการ
โอ้อันนี้
ช็อกเลยนะฮะ
ต้องเรียนตามตรงนะฮะว่าถ้า ตลาดโลกเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนคือ
ฮะ
ธีมวันนี้ของตลาดโลกทุกคนยังกังวลเรื่องของดอกเบี้ยเฟดว่าเอ๊ะตกลงจะลดดอกเบี้ยไหมลดกี่ครั้งนะนี่เป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยดอลลาร์เนี่ยต้องใช้คำว่าดอลลาร์ค่าไม่ตายนะคะเขาก็ยังไม่อ่อนค่าลงมาเลยนะฮะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเราต้องระวังแล้วก็เราควรพยายามที่จะปิดความเสี่ยง
ครับ อืม ครับ
ครับเป็นหลักเลยดูว่า ต้นทุนเราเท่าไหร่สำหรับผู้ประกอบการหรือว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับ เรารู้ต้นทุนเราให้ได้ก่อนแล้วเราก็พยายามปิดไปแล้วก็ ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะ เรามีวิวอ่ะเรามีวิวเราอยากจะexpress
อืม
view ของเราว่าค่าเงินจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราอาจจะเปิดความเสี่ยงไว้บ้าง
อ่าครับ
สักหน่อยนะครับเช่น 10-20% อย่างเงี้ยผมว่ายังพอรับได้นะครับแต่อย่าไปเปิดทั้งหมดเลยหรือว่าเปิดเกินครึ่งนะผมว่าอันนี้ก็เป็น
อืม
การเบสบนภาพของค่าเงินมากเกินไปซึ่งต้องยอมรับว่ามุมมองเรื่องของค่าเงินในปีนี้ผมว่าเรายังอยู่ในภาวะที่ผันผวนสูงนะครับก็เป็นไปตามเรื่องของ
ครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐและก็ทิศทางนโยบายการเงินของสหรัฐนั่นเอง
อืมครับแต่ว่ายังไงก็ระหว่าง33กับ37ถ้าเกิด33เนี่ยสภาพเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงฮะ
ครับ ถ้าเราเห็นค่าเงินบาทลงมาแถวนั้นได้เนี่ยผมว่ามันเป็นสัญญาณหนึ่งก็คือว่า เศรษฐกิจเราน่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นมากแล้วนะฮะเลยทำให้ค่าเงินบาทสามารถ
ฮะ
แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องได้นะครับทีนี้เราก็ต้องมาประเมินอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเอ๊ะตกลงบาทลงไป33เนี่ย
ครับ
มันสะท้อนภาพเศรษฐกิจที่เราดีแล้วจริงๆหรือเปล่า
อ่า
หรือมันมีปัจจัยอื่นที่ทำให้บาทมันแข็งมากกว่ากันเช่นว่าอาจจะเป็นปัจจัยภายนอกการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์การปรับตัวขึ้นของทองคำหรือเปล่าแต่เศรษฐกิจไทยเนี่ยพื้นฐานไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นอันนี้ก็ต้องระวังว่า
ครับ อืม ผิดปกติแล้วอืม
ถ้าสมมติมันผิดปกติอย่างที่ผมบอกว่าเป็นการแข็งค่าเกินไปเราจะได้เตรียมพร้อมรับมือว่าเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาอ่อนค่าลงมาได้บ้างนั่นเอง
ครับ
นะครับ
ครับมันก็เป็นไปได้เท่านั้นนะฮะเพียงแต่ว่าปัจจัยรอบโลกเลยดีกว่าผมใช้คำนี้ดีกว่านะคุณภูนะ
ถูกต้องใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่เฉพาะของไทยเราอย่างเดียวยังมีอีกเยอะแต่หลักๆเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะสะท้อน
ต้อง
ถ้าค่าเงินบาทสะท้อนความเป็นจริงได้มากเท่าไหร่มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจมากขึ้นไหมฮะ
ก็ได้นะครับก็หมายความว่าถ้าสมมติ เรามองแล้วว่าสมมติภาพเศรษฐกิจเราเนี่ยมันดีขึ้นมันดีขึ้นจริงๆอ่ะสมมติมันดีขึ้นจริง
ครับมันดีจริงๆนะดีจริงๆถ้าดีจริงๆอืม
ดีจริงๆใช้คำว่าดีจริงๆ จริงๆค่าเงินบาทก็ควรจะต้องแข็งค่าขึ้น
อืมครับ
เป็นเทรนด์ของเขาอยู่แล้วเพราะว่าด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่เราเน้นส่งออกไม่ว่าจะเป็นสินค้าและก็บริการก็คือการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโดยโครงสร้างเนี่ยเราควรจะแข็งค่าขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นค่าเงินบาทแข็งเนี่ยเราต้องมานั่งนึกก่อนเอ๊ะมันสะท้อนตรงไหนมันสะท้อนภาพของโลกที่เปลี่ยนไปหรือว่าภาพของไทยที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า
อืม ในหรือนอกอืม
นะฮะแล้วเราจะได้ ถูกต้องเราได้ชั่งน้ำหนักได้ถูกว่าถ้าสมมติเป็นปัจจัยภายใน
ครับ
แต่ว่าปัจจัยภายนอกก็ เริ่มดีขึ้นด้วยนี่ก็โอเคทิศทางก็ถูกต้องแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเห็นแล้วว่าเอ๊ะปัจจัยภายนอกมันก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแต่ปัจจัยภายใน
ครับ
เริ่มดีขึ้นมากแสดงว่าอาจจะยังมีโอกาสที่ค่าเงินบาทสามารถแข็งค่าต่อได้นะครับอันนี้ผมให้เป็นแนวทางในการประเมิน
อืม ครับ
แนวโน้มของค่าเงินบาทละกัน
อืม
นะครับ
ครับน่าสนใจนะฮะเอาเป็นว่าก็ติดตามดูกันต่อแต่ณวันนี้สัปดาห์นี้จะยังคงอยู่ระดับนี้ไหมฮะ36เศษๆเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้บวกลบ
คิดว่านะครับยังเป็นแนวโน้มที่เราอาจจะยังอยู่ในโซนไซด์เวย์นะครับก็ข้างบนเนี่ยผมจะให้ไว้ประมาณแถวๆสัก3650ก่อนนะครับเพราะว่า
ไซด์เวย์ เท่าไหร่ฮะ ครับ
เขาพยายามจะผ่านจุดนี้มาหลายรอบแต่ว่าก็ยังผ่านไปต่อได้
ยังไม่ได้ใช่ไหมอืม
ยากนิดนึงนะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าทองคำโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า all time high ได้นะฮะก็เรียกได้ว่าก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยค่าเงินบาทพอสมควรนะครับแต่ว่าเราจะแข็งค่าไปเยอะไหมเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องประเมินแถวๆสัก36บาทก่อนนะครับเพราะว่ามุมนึงเนี่ยจริงๆช่วงนี้เรายังเห็นโฟลว์การซื้อ
ครับ อืม
ตัวดอลลาร์แล้วก็สกุลเงินต่างประเทศอยู่เหมือนกันแล้วก็พอเราเข้าช่วงเดือน4เดือน5อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นฤดูการจ่ายเงินปันผล
ครับ
นะครับ
อ๋อ
เยอะมากเยอะมากปีนี้ถ้าผมนับตัวเลขรวมแล้วเนี่ยประมาณสัก 60,000 ถึง 70,000 ล้านบาทได้นะครับ2เดือนนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเม็ดเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับก็อาจจะมีแรงซื้อค่าเงินบาท support ไป support ตัว บาทเนี่ยทำให้ค่าเงินบาทไม่สามารถที่จะ แข็งค่าได้ง่ายๆนะครับก็ว่ากันแบบนี้ละกัน
ครับ ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณภูลพานิชพิบูลนะครับนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนกรุงไทยกรุงไทย Global Market ธนาคารกรุงไทยนะครับคุยกันเรื่องของทิศทางค่าเงินบาทก็จะทรงๆอยู่อย่างนี้นะครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้วันที่1เมษายน2567นะครับธนาคารออมสินได้ร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ111ปีของการก่อตั้งธนาคารด้วยการจัดกิจกรรมมอบเงินทุนประเดิมให้กับเด็กที่เกิดในวันนี้คำถามคือว่า ธนาคารจะมอบเงินทุนประเดิมให้เด็กที่เกิดในวันนี้เนี่ยคนละเท่าไหร่ คำตอบก็คือ500 บาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรก็วันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ด้วยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกการเดินทางของคุณ เท่ากับได้ดูแลโลกนี้ไปด้วยกัน ขึ้นรถไฟฟ้า สะดวกสบาย ไม่ทำร้ายโลก รฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน รู้ทันเศรษฐกิจวันนี้ รู้จักใช้